ครับต่อไปเชิญท่านอัครเดชครับตามด้วยท่านชวลิตวิชยสุทธิ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานครับผมมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมากราบเรียนท่านประธานครับ เนื่องด้วยมีกลุ่มบุคคล เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับได้ใช้ชื่ออำเภอบ้านโป่ง ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อต่อต้านการบริหารงานของรัฐบาลและต่อต้านการบังคับใช้กฎหมาย อาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งในความเป็นจริงพี่น้องชาวอำเภอบ้านโป่งที่มีอยู่เกือบ สองแสน คน ไม่ได้รู้เห็นกับการดำเนินการทางการเมืองของกลุ่มบุคคลดังกล่าว ที่เอาชื่ออำเภอบ้านโป่งไปดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ทำให้สังคม เกิดความเข้าใจผิดว่าพี่น้องชาวอำเภอบ้านโป่งสนับสนุนกลุ่มการเมืองดังกล่าว ทั้งที่ความเป็นจริงพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านโป่งไม่ได้รับทราบการดำเนินการทางการเมืองของกลุ่มบุคคลดังกล่าวที่มีอยู่เพียงไม่กี่คนและที่สำคัญในจำนวนดังกล่าวเป็นคนบ้านโป่ง แท้จริงหรือไม่และเกิดที่บ้านโป่งแท้จริงกี่คนที่เอาชื่ออำเภอบ้านโป่งมาใช้ในกิจกรรมดังกล่าว จึงทำให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านโป่งจำนวนมากไม่สบายใจจึงร้องเรียนมายังผมในฐานในฐานะผู้แทนราษฎรของพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งได้ขอให้รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบสถานะของกลุ่มบุคคลดังกล่าวว่าเป็นกลุ่มบุคคลใดมาจากไหนที่นำความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาสู่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านโป่งและยังได้ขอให้ผมได้แจ้งทางรัฐบาลทราบว่าขอให้ทางรัฐบาลดำเนินการทางกฎหมายกับกลุ่มบุคคลใดที่ละเมิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างจริงจังเคร่งครัดและรวดเร็วเพื่อดำรงไว้ซึ่งสถาบันอันเป็นที่เคารพเทิดทูนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจึงขอกราบเรียนท่านประธานไปยังพณท่านนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งด้วยครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ